น่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาหั่นข้างในกันดูนะ ว่ามันเป็น medium rare หรือเปล่านะครับ นะครับ ออกมาแล้วนะครับ สียังดูหวานแจ๋วนะฮะนุ่มนุ่มเลยนะครับมันเป็นที่ medium rare จะนุ่มมากนะครับยินดีต้อนรับสู่ Jay BitcoinMiner วันนี้เป็นทำสเต็ก EP 2 นะฮะ วันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีซูวีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซูวีกันนะฮะซูวีมีอะไรบ้างนะครับซูวีคือการใช้น้ำนะครับ วนให้สเต็กสุก ระดับ medium rare ก่อนนะฮะประมาณ 55 องศา 136 ฟาเรนไฮต์นะฮะ ก็คือทำให้มันสุกก่อน นะครับ ระดับ medium rare นะฮะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราค่อยเอาไปทำให้มันเกรียม กรอบนอกนุ่มในนะให้ผิวมันกรอบนะครับ ด้วยกระทะนั่นเองนะวันนี้เราใช้กระทะทำให้ผิวด้านนอกนะครับ มันเกรียมกรอบนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนนะฮะ ส่วนสเต็กวันนี้นะครับ ก็สันในไทยวากิวสเต็กนะครับ ระดับ MS5 นะฮะตัวนี้นี่เองนะตัวนี้เนี่ยราคาไม่แน่ใจน่าจะโลละประมาณน่าจะโลละพันกว่าบาทจำราคาไม่ได้ขออภัยนี่ข้างในนะฮะ แกะออกมานะครับ ก็จะเป็นสเต็กที่มันไม่เยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราก็ ทำการล้างน้ำให้นิดนึงให้เห็นเนื้อชัดๆนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับสันในวากิวนะครับ หนาประมาณ 1 นิ้วนะครับ ถ้าซูวีก็ไม่ต้องวัดอุณหภูมิไม่ต้องใช้ตัวเทอร์โมมิเตอร์นะฮะเราก็ สามารถใช้ถุงสุญญากาศนะครับสุญญากาศมีหลายแบบนะฮะมีแบบใช้เครื่องปิดแล้วก็ดูดเลยนะฮะแต่เครื่องอันนี้ก็คือสุญญากาศมือนะครับ แล้วก็ใช้ถุงที่มันขนาดพอเหมาะกับสเต็กนะอันนี้เป็นครั้งที่2นะที่เราทำนะ ครั้งแรกก็อาจจะดูงงๆนิดนึงนะฮะครั้งนี้รอดูว่าจะงงกว่าเดิมหรือว่า จะดู ดีขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับจริงเราก็อยากจะลอง burn ไฟด้วยแก๊สกระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะว่ามันยังไงนะครับน้องสิกก็มาลุ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ นี่ลุ้นอยู่นะ เดินลุ้นกันอยู่นะฮะ นะฮะแต่ต้องห่างไกลมือเด็กนิดนึงนะครับ อันตรายนะ นี่คือแก๊สกระป๋องนะจาก Lucky Flame เดี๋ยวต้องหลบสิกก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยเรามาอยู่นอกบ้านเลยนะไม่รู้เกี่ยวไหมนะ เดี๋ยวเราใส่แก๊สกระป๋องนะ เข้าไปที่ล็อกของเขาเนี่ย มันก็จะมีเดือยล็อกอยู่นะ การประกอบแก๊สกระป๋องนะก็เสียบเข้าไปแล้วก็บิดนะฮะ บิดข้างนะครับ ให้มันล็อกนะเราย้ายที่นิดนึงนะฮะ เราลองนะฮะจุด ต้องบอกว่า ห้ามเล่นไฟกันนะทุกคนมันอันตรายมาก เราก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แก๊สก็ไม่ค่อยจะมี ไปเช็คแก๊สหมดสงสัยต้องไปใช้กระทะแล้วแหละนะฮะอันนี้อาจจะยังไม่ work ไม่ชำนาญนะ บอกไว้ก่อนนะฮะข้ามไปจะมา seasoning เนื้อกันนะครับก็คือใส่เนยกระเทียม แล้วก็โรสแมรี่นะฮะครั้งนี้เรา จะ เรียกว่าใส่ ไปพร้อมกันเลยนะฮะ2ชิ้นในถุงเดียวเลยนะครับเพราะชิ้นมันไม่ใหญ่มากนะก็คืออันนี้คือเนื้อสเต็กนะฮะ ที่บอกไทยวากิวนะล้างหน่อยก็ดีนะครับจริงๆก็ไม่แนะนำให้ล้างนะถ้าเกิดมันไม่ได้เปื้อนอะไรนะน่าจะเป็นผิวด้านข้างนะครับผมว่า ลืมแกะเนื้อด้านข้างนะ ถ้าใครที่ซื้อแบบผมมานะ คือ เป็นเนื้อฟีดมาที่เป็นซองนะจากท็อปนะ เหมือนมันจะห่อด้านข้างมาด้วยนะครับอาจจะต้องแกะผิวด้านข้างออกด้วยนะอย่าลืมเอาพลาสติกห่อออกให้หมดนะครับต้องให้แน่ใจเช็คให้แน่ใจนะ ว่าพลาสติกออกหมดแล้วหลังจากเรารอแป๊บหนึ่งนะฮะเราก็ทิชชู่มาซับกันดีกว่านะครับ ซับความชื้นออกไปนะ ไม่ให้มันมีน้ำเยอะเกินไปนะครับเราก็มือใหม่อยู่นะครั้งที่2นะครับถ้าอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับซับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ถุง สูญญากาศกันนะ เราก็เปิดถุงสูญญากาศนะ ใส่เข้าไปชิ้นที่1นะฮะ พอใส่เสร็จนะครับ เราก็ทำการซีลให้แน่นนะครับรูดให้เสร็จนิดนะครับเสร็จแล้วก็ ใช้ที่ดูดสุญญากาศนะครับ ดูดต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่ดูดให้น้ำมันออกมาเลยนะ ให้น้ำมัน ติดกับผิวสเต็กแบบสุดๆนะฮะเสร็จแล้วนะฮะ ซีลเรียบร้อยนะฮะ เราก็ เอาไปใส่หม้อซูวีกันนะฮะ นี่เครื่องซูวีเราก็เปิดพร้อมแล้วนะครับเราก็เอา ตัวซีลที่เสร็จนะฮะ มาใส่หม้อซูวีเปิดฝานะฮะนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้มันจมน้ำให้มิดนะฮะอันนี้เราเอาตะแกรงมาเพื่อที่จะล็อกมันไว้นะจากเราใส่หนีบซูวีไปอยู่ใต้น้ำแล้วนะครับเราก็ครอบด้วย ตัวของฝานะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะให้น้ำมันวนได้นะ อย่าไปบังน้ำนะครับนะแล้วก็ปิดฝา ก็เลือกเป็นสเต็กนะฮะ cook now นะครับ58แล้วกันนะครับ58องศา แล้วก็เวลานะครับ2ชั่วโมงนะชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะครับชั่วโมง45นะครับเซตนะครับ แล้วก็ สตาร์ทได้เลยนะครับ กดสตาร์ทนะครับ มันก็จะเริ่ม cook นะครับเครื่อง Sous Vide ก็จะเริ่มต้นทำงานนะก็จะวนน้ำนะฮะ เพื่อที่จะทำให้ ตัว นี้สุกนะครับเมื่อกี้น้ำเรามีเศษลงไปเพราะว่าวางบน ตัวเขียงนั่นเองนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ จะเห็นน้ำมันวนนะฮะเพื่อที่จะ Sous Vide เนื้อให้สุกทั่วถึงนะครับเดี๋ยวรอเสร็จแล้วดูกันเป็นการ seasoning ใช่การ Sous Vide นะฮะมันก็คือ slow cooking นะครับก็คือทำให้อาหารเนี่ยค่อยๆสุกนะฮะทีละนิดทีละนิดนะครับโดยที่อุณหภูมิไม่สูงมากให้มันสุกจากด้านในเสร็จแล้วนะครับเราค่อยเอาไป ทำให้มันกรอบนอกนุ่มในนั่นเองนะครับระหว่างรอนะครับเราก็ไปทำปลาไหลมากินนะนี่คือปลาไหลนะครับ เราก็ ซื้อสำเร็จมาแหละแล้วเข้าเว็บแล้วก็ใส่ข้าวนิดนึงนะครับก็น่ากินเลยนะง่ายมากนะครับ แล้วเราก็รอมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับน่าจะสุกเรียบร้อยแล้วแหละเราก็เครื่องมันจะไม่หยุดเองนะครับ เครื่องเนี่ยมันต้องกดหยุดนะครับมันถึงจะหยุดนะแม้มันครบเวลามันแค่แจ้งเตือนเฉยๆมันจะไม่หยุดเองนะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันก็ จะเห็น ว่ามันได้กลิ่น หอมๆหรือเปล่ายังไม่ได้กลิ่นดีนะ แต่น้ำก็ยังวนอยู่นะครับแล้วเราก็ กดปิดนะครับปิดเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาขึ้นมาว่าข้างในจะสุกแบบมีเดียมแรหรือเปล่านะครับเราเทน้ำออกแล้วนะฮะ เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสุกแล้วนะครับสุกพร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะจริงๆอ่ะ รับประทานได้แล้วนะแต่ว่า เราจะไม่ทำแค่นี้นะครับมันจะ จริงมันสุกแล้วนุ่มมากแล้วนะตอนนี้นะครับ แต่เราต้องเอาไป ลงกระทะนะครับตอนนี้ก็เป็นกระทะนะครับที่เป็นลายทางนะครับวันนี้จะลองทำให้มันเป็นลายไขว้กันนะครับรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ ยังมีน้ำออกมาอยู่นิดๆนะแล้วก็พยายามเทออกหลังจากเอามาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ลงกระทะให้มันกรอบข้างนอกนะครับเราก็เร่งไฟนะครับให้สูงสุดเลยนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะครับ จริงมันแค่ใส่ให้มันเคลือบกระทะเฉยๆแหละนะครับ ไม่ได้ใส่ให้มันทอดหรอกมันก็คือให้มันเคลือบกระทะมันจะได้ไม่ติดกระทะนะ แล้วก็เร่งไฟสูงสุดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาสเต็กนะลงไปกันนะครับ เตรียมที่คีบมาแล้วจะเล็กไปหน่อยนะที่คีบเรา นะครับเขาบอกหลังจากเราลงกระทะเสร็จแล้วนะครับมันเริ่ม สุกนะครับเราก็ต้องทิ้งสเต็กแป๊บหนึ่งก่อนกินนะครับ10 นาทีเริ่มมีควันขึ้นแล้วสังเกตก็ได้ให้มันมีควันขึ้นนะฮะ แล้วเราก็เอาลงไป โอ้ นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระวังเนื้อมันเปิดนะฮะ ลงกระทะไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ ให้มันกรอบสักพักหนึ่งแล้วเราก็กลับนะมันจะเป็นรอยฉีกถ้าควันเริ่มขึ้นเยอะๆก็พอแค่นั้นเองนะครับนี่มันเริ่มจะเห็นแล้วนะว่าเป็นลายกระทะนะฮะ เดี๋ยวพอเราเห็นมันไฟอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็พลิกไฟอีกครั้งหนึ่งนะมันก็จะเป็น ขีดนะครับ เอาน้ำมันเข้าไปหน่อยได้นะครับ เพื่อให้มันกรอบมากขึ้นแล้วเดี๋ยวข้างในมันจะสุกเกินไปนะ นี่ก็คือเป็นกากบาทอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้เราก็อาจจะหนีบมาด้านข้างบ้างนะฮะให้มัน กรอบทั่วชิ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับสเต็กของเรานะฮะ นี่ เตรียมๆนะ เดี๋ยวเราวางบนเขียงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราหั่นกันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เอาชิ้นต่อมาลงเลยนะครับ น้ำมันกำลังเดือดๆนะ อาจจะลายไม่ชัดมากนะครับเพราะว่าเรา ใส่น้ำมันลงไปนะครับลายมันเลยไม่ชัดนะ ก็อยากให้ชัดก็ต้องไม่ใส่น้ำมันนะแต่ผิวมันก็จะไม่กรอบมากนะครับอันนี้เราจะลองไม่สุกมากนะครับ ไม่กรอบมาก เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะ ดำเกินไปไม่เห็นลายนะ เพราะว่าน้ำมันมันเริ่มขลุกขลิกแล้วนะคือน้ำมันมันน้อยแล้วนะนี่ก็พอได้แล้วนะครับ จี้นิดนึงนะ ให้ ด้านข้างมันกรอบไปด้วยนะนี่นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสเต็กของเรานะ สองชิ้นนะครับ ก็ความสุกเนี่ยต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะกรอบเยอะหน่อยนะตัวหนึ่งก็กรอบน้อยหน่อยนะมันลายตารางเหมือนกันน่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาหั่นข้างในกันดูนะว่ามันเป็นมีเดียมแรหรือเปล่านะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องทิ้งมาแป๊บนึงก่อนนะครับให้สเต็กมันเซ็ตตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาหั่นกันนะครับเราก็ได้เวลาหั่นสเต็กกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมมีดนะ แล้วก็ช้อนส้อมนะครับ เดี๋ยวเราหั่นสเต็กกันนะฮะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่สีมันดูหวานแจ๋วนะฮะดูอีกอันนะครับ อันนี้ก็ สีชมพูหวานแหววนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราซูมกันดีกว่า นี่ เนื้อฉ่ำๆนะฮะ ของสเต็กนะฮะ มันก็ อันนี้สุกกว่านะครับ สรุปความสุกเนี่ยที่ 58 องศานะฮะ มันอันนี้จะออกแนวแบบ medium rare มากกว่านะ ตัวนี้จะเป็น medium well นะครับ นี่ก็คือสเต็กของเรานะ ถือว่าใช้ได้ไหมครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่นะสำหรับผมนะ ก็สำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับทำออกมาได้ขนาดนี้นะ ก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วนะครับ คือแบบ มันฉ่ำว้าวมากนะโอเค แล้วก็มันกินผิวมาแค่นิดหน่อยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ก็กินผิวมาเยอะหน่อย นะครับ อันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บนึงก็เริ่มอุ่นๆแล้วก็กินได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกัน แล้วก็หั่นกินนะครับ ก็จับออกมาเด็กออกมานะครับ หั่นง่ายเลยทีเดียวเชียว ก็เดี๋ยวเรารสชาติกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ medium rare นี่คือหั่น ง่ายมากนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสเต็ก เนื้อวากิวนะครับไทยนะครับเดี๋ยวเรามากินกันนะฮะ ชิมเลยนะ นุ่ม นุ่มดีอ่ะคือแบบ นุ่มเลยนะครับอันนี้ชิ้นที่ medium rare จะนุ่มมากนะครับ นุ่มแล้วก็รสชาติเนื้อชัดมากนะครับ อันที่เป็น medium well นะ อันนี้ก็น่าจะ rare จริงมันก็อาจจะ rare หมดแล้วนะ อร่อยครับถ้ามีน้ำจิ้มจะเด็ดมาก เดี๋ยวฝึกทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ อันนี้ medium ออกไปเร็วๆนิดนึงนะชิ้นเนี้ยนะครับ ก็ แข็งขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็ยังนุ่มอยู่นะครับ อร่อยมากนะครับ หวานรสชาติเนื้อชัดนะครับ แล้วก็ นุ่มนะประมาณนี้นะครับฝากไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe Jay BitcoinMiner กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปอะไรเด็ดๆนะครับ น่าลงทุนน่าลงมือทำนะครับ จะมารีวิวกันวันนี้ลาเพียงนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ